ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ หลังจากที่เราดูคลิปคราวที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของการทำตัวอักษรให้สวยงาม ในลำดับต่อไปนะคะคุณครูจะสอนเรื่องของ การตัดเส้นการ์ตูนที่สวยงามเหมือนกันนะคะนะประการแรกนะคะ เมื่อคุณ ได้กระดาษร้อยปอนด์แล้ว แล้วก็เขียนร่าง ร่าง ฉบับตัวอักษรและก็ภาพแล้ว คุณต้องลงเส้นนะคะ ลงเส้นสีดำหรือเรียกว่าการตัดเส้น การตัดเส้นจะมีปากกาอยู่สามขนาดนะคะ คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด และก็หนึ่ง ในกรณีเส้นเล็กจะใช้ ศูนย์จุดห้า เส้นกลางจะใช้ เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ และก็เส้นใหญ่จะใช้ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นเวลาเลือกซื้อปากกานะคะ ให้ดูด้วยว่าข้างๆเขามีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็เลือกใช้ปากกาตามขนาดเส้นที่เราต้องการ นะคะ เมื่อเราร่างภาพได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเราก็ต้องตัดเส้นให้เป็นสีดำแบบนี้ก่อน จึงจะสามารถระบายสีได้ ถ้าเส้นคุณไม่คม ไม่มีความสวยงาม เส้น ไม่ไม่เรียบร้อย ภาพเราก็จะไม่น่าดู ดังนั้นการตัดเส้นจึงเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญเช่นเดียวกับขั้นตอนอื่นๆนะคะ กว่าจะได้หนังสือเล่มเล็กแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนค่ะ วันนี้มาดูเทคนิคกัน นิดนึงนะคะ ว่า ตัดตัวหนังสือยังไง ตัด ภาพยังไงนะคะ ตัดเส้นยังไง จะได้ ภาพที่สวยงาม อ่า ประการแรกค่ะ ดูเลยนะคะ เลือกปากกาค่ะ กรณีเป็นภาพเล็กคุณก็ใช้เส้นเล็กนะคะ ตัดเส้นนะคะ นี่ค่ะ เลือกปากกาในขนาดที่เหมาะสม แล้วก็ เลือกภาพที่เราจะตัดเส้น วางกระดาษให้ขนานกับตัวเองก่อน การตัดเส้นจะแตกต่างนะคะ จะแตกต่างจากการตัดตัวอักษร เพราะว่าเราสามารถนะคะลงปากกา นะคะ นะ แล้วก็สามารถจะเอียงกระดาษได้ตาม การคดเคี้ยวของการ์ตูนของภาพที่เราวาดได้ เพื่อให้เหมาะสม เพื่อให้ได้เส้นที่คม จึงต้องนะคะสามารถเอียงกระดาษไปตาม บริบทไปตามความคดเคี้ยวของภาพ ซึ่งต่างจากการตัดเส้นของตัวอักษรนะคะ เราจำเป็นจะต้องเอียงไปตาม นะภาพของการ์ตูนนั้นๆ แล้วก็ต้องใช้สมาธิสูงค่ะ เพราะเส้นจะต้องมีความสม่ำเสมอ นะคะ แล้วก็มีความคมนะ เส้นจะเป็นเส้นเดียวไปตลอดนะคะ นะ ดูลักษณะของเขานะคะ ในการเขียนนะคะ ในการตัดเส้น อาจจะค่อยๆบรรจงไปค่ะ การตัดเส้นที่ดีนะคะจะพยายามให้เป็นเส้นเดียวอย่าให้มีความเหลื่อมล้ำของเส้น นะหรือนะคะมีความสกปรกเด็ดขาดถ้าเกิดมีความสกปรกงานไม่เรียบร้อยก็ต้องทำใหม่เพราะว่างานเราจะไม่น่าดูนะคะดังนั้นเพื่อไม่ให้ความ เสียเวลาเพื่อไม่ได้เสียเวลาเราจึงต้องมีสมาธิในการตัดเส้นแล้วก็เลือก ขนาดนะ ของปากกาให้เหมาะสมวางปากกาให้เหมาะสมแล้วก็มีเทคนิคง่ายๆค่ะแค่นี้ค่ะในการทำตัดเส้นแต่ว่าระวังนิดนึงนะคะในการตัดเส้น ในการมีสมาธิสูงคุณจึงต้อง ใช้โต๊ะที่มีความมั่นคง และก็ห้ามอยู่ใกล้เพื่อนที่หยอกล้อกันนะคะถ้าอยู่ใกล้เพื่อนที่หยอกล้อกันนะบางทีเขาอาจจะต้องมาเผลอนะ ผลักเราทำให้เส้นเราขาดความมั่นคงดังนั้นเวลาตัดเส้นขอแนะนำนะคะควรจะแยกตัวไปอยู่ในโต๊ะที่ไกลจากเพื่อนนิดนึงนะอย่าไปไปตัดเส้นใกล้ๆกับเพื่อนที่หยอกล้อกัน นะ นี่ค่ะเริ่มตัดจะครบแล้วนะคะ ไปตาม ไปตาม ดินสอที่เราร่างเลย ภาพเล็กเราก็ใช้เส้นขนาดเล็กนะ แล้วอย่าลืมนะคะหลังจากที่คุณ อ่า ร่างตัดเส้นเสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะ ลบให้สะอาดด้วยค่ะ ลบรอยดินสอออกนะคะหลังจากตัดเส้นเสร็จแล้ว นะคะ เราก็จะได้ ภาพที่สะอาดสวยงามที่สำคัญก่อนระบายสีต้องลบให้สะอาดก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะรูปของเราภาพของเราก็จะไม่เรียบร้อยนะคะ นี่คือเทคนิคการ นะตัดเส้นที่สวยงามค่ะ ได้ภาพแล้วนะคะ